มาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาแล้วนะคะ มัดรวมโค้งสุดท้าย3ตัว2ตัวเน้นๆเลยนะคะงวดวันที่2มกราคม 2569นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่30ธันวาคม 2568นะคะ แอดก็เสียงแหบๆแห้งๆต้องขออภัยจริงๆนะคะท่านผู้ชม ก่อนที่จะมา คุยกับ FC นะคะแอดก็ดื่มน้ำแล้วนะคะน้ำอุ่นเนาะก็ยังมีอยู่นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้ตรงกับวันอังคารนะคะท่านผู้ชมเนาะ เช้าวันที่30นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินมี แนวทางโค้งสุดท้ายมัดรวมนะคะมาแบ่งปันฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนนะคะ แล้วก็น่าจะหนาวต้อนรับปีใหม่ด้วยเลยค่ะท่านผู้ชมคะบ้านใครอากาศหนาวบ้างคะเม้นใต้คลิปเล่าสู่กันฟังได้นะคะหรือไม่ถ้าเกิดใครฝันดีฝันเด่นนะคะเล่าสู่กันฟังได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชมแล้วก็บางคนอาจจะฝันแม่นนะคะแต่แปลหรือว่าความฝันของตัวเองไม่ได้ไม่เป็นอย่างนี้นะคะเนาะเราก็มาพูดมาคุยกันได้นะคะ แล้ว วันที่30เนาะวันนี้แล้วก็อีกไม่กี่วันนะคะท่านผู้ชมก็จะปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้30 31วันที่1นะคะท่านผู้ชมอีก1วันก็เป็นวันสิ้นปีแล้วนะคะ วันที่31นะคะท่านผู้ชมปีใหม่ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะใครจะมีแพลนเดินทางไปไหนนะคะแอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่ามัดรวมนะคะเหมือนกับเลขเยอะนะคะท่านผู้ชม มัดรวมโค้งสุดท้ายนะคะเหมือนตัวเลขมันเยอะนะคะก็ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมมันจะมีตัวเน้นตัวรองให้นะคะ อยู่ในคลิปนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ FC ไม่เคยทิ้งแอดไปไหนเลยนะคะเนาะก็ยังเป็นกำลังใจให้กันนะคะไม่ว่าจะเข้าหรือหลุดนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้แอดเสมอมานะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชมเนาะของงวดวันที่2มกราคม 2569นะคะ มัดรวมโค้งสุดท้ายจะมีตัวไหนไปตรงกับใจของใครบ้างคะท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะท่านผู้ชมดูแลสุขภาพด้วยนะคะดูแลคนที่เรารักนะคะดูแลพระในบ้านนะคะบางคนอาจจะมีแพลนเดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะคะ เนาะบางคนก็อาจจะไม่ไปนะคะเพราะว่าอาจจะกลัวรถติดหรือว่า อาจจะหลังปีใหม่ใช่ไหมคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ แต่ละคนสะดวกไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็รอให้ ไปหลังปีใหม่บางคนก็ไปเลยใช่ไหมคะไปเทศกาลเลยอย่างนี้นะคะเนาะ ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเราก็ให้กำลังใจกันเสมอนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ สรุปเน้นๆเลขมีที่มานะคะท่านผู้ชมมัดรวมอยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ3ตัวเน้น2ตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม3ตัวรอง2ตัวรอง3ตัว เน้นๆแล้วก็ตัวรองนะคะท่านผู้ชมเห็นตรงกลางไหมคะ958 350 305 958ท่านผู้ชมคะ1558 85อาจจะออกตัวเดิมนะคะท่านผู้ชม คนจะมองข้ามนะคะเพราะฉะนั้นนะคะฝากไว้ในดวงใจด้วยนะคะเนาะ958นะคะท่านผู้ชม958 985นะคะท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะแอดก็ชอบนะคะท่านผู้ชม350 305 38 35นะคะแอดก็ชอบเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะและที่สำคัญนะคะท่านผู้ชม แอดนะชอบ0990ด้วยนะคะเนาะ ก็ใครชอบก็ลอง จัดดูนะคะหาลอตเตอรี่ยังทันอยู่นะคะท่านผู้ชมจะชอบเหมือนแอดไหมเท่านั้นเองนะคะคนเรานะคะชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะแนวทางที่แอดให้ไปในคลิปนี้นะคะของงวดวันที่2 มกราคม 2569 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แอดขออวยพรให้ FC ของสแบงบ้านนานะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะขอให้โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะท่านผู้ชม คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ที่สำคัญนะคะขอให้รวย ยาวๆตลอดปีและก็ตลอดไปยาวไปเลยนะคะท่านผู้ชมข้ามปีข้ามไปถึงปีหน้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ